จริงๆแล้วมีเด็กอะไรอีกไหมนะกูเด็กสุดแล้ะไม่คือคือก่อนหน้านี้คือคนอาจจะคิดว่าแซมอะเด็กสุดเป็นมักเน่แต่จริงๆอะแซมอะเป็นสองพันสามใช่ไงอะสองพันสี่ใช่ตอนนี้ต่อไปนี้ก็ยกฐานะมักเน่ให้ไม่แต่มันก็ยังเป็นมักเน่อยู่ไงมันเหมือนมักเน่แบบตัวเล็กๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวกมาแลาวชมกันว่าบรรยากาศในห้องส่องจะเป็นยังไงพูดถึงโชว์หน่อยโชว์เราใช่ไหมโชว์เราจะมีสองรูปแบบนะจะมีทั้งร้องแล้วก็เต้นแต่ว่าเดี๋ยวเราจะร้องแล้วก็เต้นเพลงอะไรก็

풍풍풍 어. 그러면은 하나. 띵 띵. 띵 풍. 어. 풍풍 그냥. 음. 풍요 풍. 어. 어. 哎哎，没事、欸欸、啊。